สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วกับ KUNLAYA พาเที่ยว ช่องเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ ช่องที่เราสองสามีภรรยา ตั้งใจพาทุกท่านไปเที่ยวในแบบบ้านๆ ไปเรียนรู้เรื่องราวเก่าแก่ของชุมชนล้านนา ทั้งที่อยู่ในตำราและนอกตำรา ผ่านเรื่องเล่าปากต่อปากแบบมุขปาฐะ และตำนานที่ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน วันนี้ KUNLAYA ขอพาทุกท่านไปกราบนมัสการองค์พระนอนที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นั่นก็คือวัดพระป้าน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดพระนอนแม่ปูคานั่นเองค่ะ เรื่องเล่าจากตำนานและเป็นตำนานที่ผ่านใบลานธรรม เกี่ยวกับวัดพระนอนแม่ปูคา หรือวัดพระป้านแห่งนี้ มีอยู่ว่าในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน พระพุทธเจ้าท่านได้เสด็จมาถึงสถานที่แห่งนี้ และทรงทอดพระเนตรเห็นชาวนากำลังขึ้นคันนาอยู่ ซึ่งคำเมืองภาษาเหนือ เรียกว่าป้านคันนา พระองค์ท่านได้เข้าไปยืนอยู่ใกล้ชาวนาผู้นั้น แล้วจึงตรัสถามว่า ดูก่อนอุบาสก ท่านกำลังทำอะไร เมื่อชาวนาผู้นั้นได้ยินก็แหงนหน้าขึ้นมามอง พอเห็นพระพุทธเจ้าเช่นนั้น ก็เข้าใจว่าเป็นยักษ์ จึงตกใจกลัว แต่ภายหลังจากรู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จึงก้มลงกราบด้วยความเคารพ แล้วไปเอาหญ้าคามาปูลาดคันนา ทำเป็นที่พักบรรทมค้างแรมณที่นั้น ครั้นรุ่งเช้าก็ได้นำข้าวปลาอาหารมาถวายพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ทั้งหลาย แล้วพระองค์ได้ประทานพระเกศาให้สามเส้น ให้แก่พระอานนท์บรรจุไว้ณที่นั้น พร้อมกับตรัสให้ชาวนาสร้างเจดีย์ไว้ที่คันนานี้ แต่ชาวนาอ้างว่าอายุมากแล้ว เกรงจะก่อไม่ทันเสร็จก็จะตายไปเสียก่อน พระอินทร์และวิษณุกรรมเทพบุตร จึงขอรับอาสาว่าจะช่วย แล้วได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระบรมศาสดาว่าจะให้สร้างเมื่อใด พระองค์จึงตรัสว่า ถ้าตถาคตปรินิพพานไปแล้วได้หนึ่งร้อยปี ท่านจงก่อรูปพระตถาคตไว้ที่นี้เถิด ด้วยเดชะพุทธบารมี พระอินทร์มาเนรมิตสถูปใหญ่เจ็ดชั้น บรรจุพระเกศาธาตุไว้ณที่นั้น แล้วทรงตรัสพุทธพยากรณ์ว่า หลังพุทธปรินิพพานแล้วหนึ่งร้อยปี ในอนาคต การบ้านเมืองจักมาเจริญรุ่งเรืองณที่แห่งนี้ ถ้าหากพระธาตุแล พระพุทธรูปมัวหมองเมื่อใด เมื่อนั้นบ้านเมืองก็จักมัวหมองเช่นกัน และบุคคลผู้ใดได้สร้างและบูชาพระธาตุและพระรูปตถาคตที่บรรจุไว้ที่นี้ ภายหน้าจะเรียกว่าพระป้าน จะมีผู้มาสร้างวัด ชื่อว่าวัดพระป้าน คือวัดพระนอนแม่ปูคา แม่น้ำที่ไหลผ่าน นั้นจะได้ชื่อว่าแม่ปูคา มาจนปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม แต่นั่นคือตำนานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องจริง หรือไม่จริงก็ได้ ซึ่งKUNLAYAเชื่อว่าคนเล่าเรื่องนี้ คงจะเป็นผู้ที่มีอำนาจ บารมี หรือผู้นำชุมชนในอดีต เป็นผู้สร้างตำนานนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนจำนวนมาก ได้เคารพและนับถือมากกว่า หรือต้องการให้คนในพื้นที่ไม่กระด้างกระเดื่อง อยู่ในศีลในธรรม จึงนำเอาความเชื่อเรื่องของอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ไปโยงเข้ากับศาสนาค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าหากอิงตามหลักของความเป็นจริง วัดนี้สร้างขึ้นมาเมื่อใด และใครเป็นคนสร้าง ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนนัก เพราะในช่วงปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสาม ที่ปรากฏว่าวัดนี้ได้ขึ้นทะเบียนกับทางจังหวัดเชียงใหม่ นั้นปรากฏในตำนานใบลาน วัดแม่แก้ดหลวง และหนังสือพื้นเมืองเชียงใหม่ใบลานวัดศรีภูมิมา บันทึกว่ากองทัพจีนฮ่อสร้างความกังวล จนพญาแสนหลวง ผู้ครองนครเชียงใหม่ในขณะนั้น จนต้องนิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เมื่อเห็นว่าพม่าไม่สามารถให้ความคุ้มครองเมืองเชียงใหม่ได้ พญาแสนหลวงจึงตัดสินใจสวามิภักดิ์ต่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสาม สมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดให้จัดกองทัพขึ้นไปป้องกันเมืองเชียงใหม่ในเดือนพฤศจิกายน และในเวลาต่อมาฝ่ายเชียงใหม่หลังจากทราบว่าการลุกรานของจีนฮ่อคลี่คลายแล้วจึงกลับไปสวามิภักดิ์กับพม่าตามเดิม สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงดำรัสสั่งให้เข้าตีเมืองเชียงใหม่ กองทัพอยุธยาเข้ายึดเมืองเชียงใหม่ได้ในต้นปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่ เมืองเชียงใหม่จึงตกเป็นประเทศราชของอยุธยาจนถึงปีพ.ศ. สองพันสองร้อยหก หลังจากพบว่าอยุธยาไม่ประสบความสำเร็จในการตีหัวเมืองมอญพม่า พญาแสนหลวงจึงแข็งเมืองต่ออยุธยา ทำให้อยุธยายกทัพมาตีเชียงใหม่เป็นครั้งที่สอง กองทัพอยุธยาตีเมืองเชียงใหม่แตกในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสองร้อยหก และโจมตีทัพหนุนจากพม่าที่เพิ่งมาจนล่าถอยกลับไป ชาวเชียงใหม่หลบหนีออกจากเมือง และคอยซุ่มโจมตีกองทัพอยุธยา จนในที่สุดฝ่ายอยุธยาตัดสินใจทิ้งเมืองเชียงใหม่ในปี พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ด และเชียงใหม่ก็หันไปสวามิภักดิ์ต่อพม่า ดังนั้นKUNLAYAเชื่อว่าการลงทะเบียนวัดพระนอนแม่ปูคาที่ลงไว้กับจังหวัดเชียงใหม่นั้น น่าจะเป็นการลงในภายหลังปี พ.ศ. สองพันสองร้อยสาม หรือไม่ก็น่าจะเป็นช่วงที่มีการสำรวจวัดวาอารามในภาคเหนือของกรุงเทพมหานครที่จัดให้มีการสำรวจ แล้วผู้สำรวจได้ลงทะเบียนไว้ตามคำเล่าสืบต่อกันมาค่ะคุณผู้ชม เพราะช่วงเวลาดังกล่าว หรือช่วงปี พ.ศ. สองพันสองร้อยสาม นั้น เชียงใหม่อยู่ในช่วงที่ระส่ำระสาย ไร้เกราะป้องกัน และในเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการศึกษาจากนักวิชาการใดๆ จริงจังแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชม แต่ที่ปรากฏเป็นหลักฐานที่เด่นชัดมาก ก็ในช่วงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัดแห่งนี้ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ โดยครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ผู้ได้รับความเคารพนับถือจากชาวเหนือทั่วทั้งภูมิภาค ท่านได้ร่วมกับขุนเปาเปรมประชา พ่อค้าข้าหบดี และชาวบ้านมากมาย สร้างพระวิหารตรีมุข ทรงล้านนา เพื่อครอบองค์หลวงพ่อพระนอน ใช้เวลาก่อสร้างนานถึงสามปี และทำพิธีฉลองปอยหลวงอย่างยิ่งใหญ่ ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระนอนแม่ปูคา หรือพระพุทธรูปปางไสยญาติ เป็นองค์พระประธานที่ประดิษฐานภายในพระวิหารหลวงทรงตรีมุข ถือเป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ใครที่มีโอกาสมาเยือน อย่าลืมเข้าไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อ และถ้าท่านใดมีจิตศรัทธา ก็สามารถร่วมทำบุญได้ด้วยนะคะ ท่านพระครูสิทธิวโรไทย อุเทนะอุเทโน พระครูสัญญาบัตร เจ้าอาวาสวัดราช ซึ่งได้รับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าแต่งตั้ง พระราชทานสัญญาบัตร ตั้งสมณศักดิ์ ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ได้เมตตาและเล่าเรื่องพระวิหารตีมุกอันสวยงามนี้ ให้กับพวกเราพอเข้าใจพอสังเขป ปรากฏดังนี้ค่ะคุณผู้ชม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ครับผม
อ่า ตอนนั้นครูบาไปบูรณะวัดพระศรีโคมคำ
ครับผม
คือพระเจ้าตนหลวง
พระเจ้าตนหลวงแม่น
อ่าแล้วก็มาบูรณะวัดพระนอนนี้
ๆ ครับ
อ่า สองสี่เจ็ดหนึ่ง อ่า แล้วก็สร้างวิหารหลังนี้นี่เป็นหลังที่แปดนะครับ
ครับผม
อ่า ใช้เวลาสาม สามปี แต่ครูบาบ่ได้อยู่สามปีนะ
ครับ
เปิ้นมี เปิ้นมากับ มีตัวแทนของเปิ้น
ครับ
แล้วสุดท้ายมาเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อย เปิ้นมาฉลอง
ครับผม
ปีนี้ได้เก้าสิบเจ็ดปี สองสี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
แหมสามปี วิหารหลังนี้จะครบหนึ่งร้อย เป็นวิหารร้อยปี แล้วครูบาจะมีอายุครบหนึ่งร้อยห้าสิบปี
ครับ ห้าสิบปี ครับผม
อ่า จะฉลองพร้อมเดียวกันเลย
อืม ครับ
วิหารหลังนี้ อ่า โครงสร้างอะหยังเหมือนเก่าหมด เพียงแต่เปลี่ยนเฉพาะกระเบื้องมุงหลังคา เฉพาะกระเบื้องนะ
ครับผม
แต่เป็นอัน เป็นอันตรง เป็นแวง เป็นไม้กั้นฟ้าอย่างนี้คือเหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็มาบูรณะ สี่ห้าปีที่แล้วก็คือหน้าบัน ก็คือปิดทองใหม่ แต่ก่อนเปิ้นก็ปิดทองอะ
ครับผม
แล้วก็ อ่า ได้ปิดทองใหม่ แล้วก็นับตั้งแต่ปีนี้แหมสองปีสามปีเนี่ย ตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงเจ็ดหนึ่งเนี่ย ก็จะบูรณะในวิหารปูกระเบื้อง อ่า แล้วก็จะตั้งนอกเนี่ย พอครบสามปี อ่า วิหารหลังนี้ครบหนึ่งร้อยปีก็จะ จะฉลองใหญ่เลยอ่ะ อืม
ถ้าเข้าแล้วเสือ เสือตัวนั้นยังเป็นเสือตัวเก่าอยู่ก่อครับผม
เป็นเสือตัวเดิมตั้งแต่ครูบามาสร้างแล้วก็มาบูรณะสร้างเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเสือมีอยู่ เสือนี่จะอยู่ตรงกลาง อ่า ก็คือปีเกิดของเปิ้น แล้วก็นกยูงก็คือเป็นพระโพธิสัตว์เนาะ เปิ้นปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ จะมีอยู่นกยูงจะมีสอง สอง สองอันประตูข้างสอง แล้วส่วนมากหน้าแนบทุกที่เลย ตั้งตรีมุขนะ ตั้งด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตกจะมีรูปเสืออยู่หมด แต่ด้านหน้าวิหารนี่คือจะใหญ่เหลือเปิ้นอ่า
ครับ
ในบรรดาที่ครูบามาสร้างนี่เสือเป็นเสือน่าจะ
ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
มีใหญ่ที่สุด แล้วก็น่าจะมีตัวเดียวที่ว่าเป็นเสือ เสือนั่งเสือหมอบ
ครับผม ครับ
ส่วนมากจะยืน
ครับ แม่นครับ
อ่า
หลังจากที่ออกจากพระวิหารตีมุกแล้ว เราไปสักการะอุทยานครูบาศรีวิชัย อันสวยงามกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งสถานที่เหล่านี้ พระครูสิทธิวโรไทยเจ้าอาวาส ท่านได้แจ้งว่าเดิมยังไม่มีการก่อสร้างแต่อย่างใด แต่ต่อมาภายหลัง มีคณะลูกศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาได้มาขอร่วมใจกันก่อสร้าง และก็สร้างเสร็จภายในระยะเวลาอันสั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์ โดยทางวัดได้สร้างองค์รูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย อิริยาบถนั่ง ตั้งตระหง่านและสวยงามยิ่ง นั่งเพื่อให้เราได้สักการะบูชาองค์นักบุญแห่งล้านนา และองค์พระสงฆ์ผู้ที่มรณภาพไปนานกว่าหนึ่งร้อยปี แต่ด้วยคุณงามความดีของท่าน ท่านยังถูกส่งชื่อไปยังองค์การสหประชาชาติ เพื่อเสนอชื่อเป็นบุคคลสำคัญแห่งโลกค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้ภายในมีหุ่นขี้ผึ้งสรีระของท่านบรรจุในโลงแก้ว ให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบสักการะ เป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัวด้วยค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีสถานที่ให้เราได้สักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ในตามคติมหายาน ซึ่งได้ผสมผสานกับตำนานเรื่องเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านของศาสนาพื้นบ้านจีน จนก่อให้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมในภาคสตรีขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความอ่อนโยน และแสดงถึงความเมตตากรุณาให้เด่นชัด ขึ้นดังเช่นความรักของมารดาที่มีต่อบุตรค่ะคุณผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าต่อการเคารพบูชา และเคียงคู่มากับการเจริญเติบโตของล้านนา และจังหวัดเชียงใหม่ นั่นคือหลวงพ่อทันใจ พระคู่บ้านคู่เมืองของล้านนาและจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีมาหลายร้อยปี นับแต่การสร้างจังหวัดเชียงใหม่ นั่นคือหลวงพ่อทันใจ สมปรารถนาค่ะคุณผู้ชม ที่วัดนี้มีกิจกรรมให้ผู้มาร่วมสักการะสนุกสนุก คือการโยนเหรียญให้เข้ากับบาตรที่หลวงพ่อทันใจท่านอุ้มอยู่ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ผู้มาเยือนมีความสุข เมื่อเราได้โยนเหรียญเข้าไปในบาตร ทำให้เรารู้สึกว่าจะสมหวังดังที่เราตั้งใจ ซึ่งKUNLAYAก็ขอร่วมด้วย ซึ่งกว่าจะโยนลงไปได้ ก็ใช้เหรียญจำนวนหลายเหรียญอยู่ค่ะคุณผู้ชม อย่าคิดอะไรมากนะคะ ถือว่าเป็นการร่วมสร้างและส่งเสริมกำลังใจ เพื่อที่จะให้เรามีความรู้สึกดีๆ ที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปค่ะคุณผู้ชม ทางวัดยังเอาใจสายมูไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม วัดได้จัดสร้างเจ้าแห่งพญานาคราช คือท้าววิรูปักโขนาคราช พญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ เป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุด วิรูปักโขนาคราช เทพนาคราชคู่พระทัยของท้าวสักกะเทวราช ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และได้ทรงเป็นอริยบุคคล ขั้นโสดาบัน เนื่องจากได้ฟังธรรมะจากโคตมะพุทธเจ้า หรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ค่ะคุณผู้ชม เชื่อกันว่าใครบูชาแล้วจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ เช่นโชคลาภ ทรัพย์สิน การงาน และความสำเร็จต่างๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ไม่ต่างจากการที่บางคนได้บูชาท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแห่งยักษ์ เป็นหนึ่งในจาตุมหาราช ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาค่ะคุณผู้ชม ซึ่งใครที่บูชาท่านแล้ว เชื่อว่าจะทำให้ค้าขายดี และเชื่อว่าจะทำให้ทรัพย์สมบัติมั่นคง ไม่มีใครจะมาทำลาย หรือแย่งชิงไปได้ เพราะท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ชื่อว่าคอยปกป้อง รักษาขุมทรัพย์สมบัตินั้นไว้ให้เรา รวมทั้งเชื่อว่าจะป้องกันมนต์ดำจากผู้ไม่หวังดี ที่มุ่งประสงค์ให้กิจการค้าขายหรือครอบครัวเดือดร้อนด้วยค่ะคุณผู้ชม ทั้งนี้อยู่ที่แล้วแต่ความเชื่อนะคะคุณผู้ชม ซึ่งทางวัดได้จัดสร้างและมีการฉลองสมโภช รวมทั้งทำพิธีทางพุทธศาสนาตามธรรมเนียมของการสร้างไว้แล้วค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งสีสันที่งดงามไม่แพ้กัน ก็คือเทศกาลมหัศจรรย์จ้องล้านนา ที่จัดขึ้นทุกปี หลังออกพรรษา วัดจะประดับร่มล้านนากว่า สามพัน คัน แต่งแต้มความงามละลานตาทั่วทั้งวัด กลายเป็นจุดถ่ายภาพที่งดงาม ประหนึ่งความฝันค่ะ อย่าลืมมาสักการะโบราณสถาน และความสวยงามของวัดวาอาราม ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีประวัติและความเป็นมา พร้อมๆกับการต่อสู้ เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาในล้านนาของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา วัดพระป้าน หรือวัดพระนอนแม่ปูคา ตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลดอนเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ถ้ามาจากตัวเมืองเชียงใหม่ ใช้เส้นสันกำแพงสายเก่า ผ่านตำบลต้นเปา ประมาณ ห้าร้อย เมตร จะเห็นป้ายทางเข้าวัด ทางซ้ายมือ เลี้ยวเข้าไปอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะถึงแล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามKUNLAYA พาเที่ยวในวันนี้นะคะ หวังว่าการเดินทางของเราจะเติมเต็มหัวใจทุกท่าน ด้วยความรู้ ความศรัทธา และพลังแห่งความรักจากผืนแผ่นดินล้านนา อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ของเราสองสามีภรรยา ได้มีแรงทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ พบกันใหม่ทริปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ